สวัสดีครับ ขอ ต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนในรายวิชาศ32102ครับศิลปะศึกษา 4 นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยานะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันเรื่องของ ตัวโน้ตบนคอกีตาร์นะครับ ในตำแหน่ง Open String นะครับ ว่าแล้วเราก็ ปฏิบัติกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูที่สายที่ 1 ก่อน สายที่1นะครับมีโน้ตอะไรบ้างนะครับ มีโน้ต E โน้ต F โน้ต G นะครับ ก่อนที่จะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโน้ตต่างๆ นั้นเรามาดูว่า อันเนี้ยเขาอ่านกันยังไงนะครับ แบบจำลอง fingerboard ครับ แบบจำลอง fingerboard นะฮะก็คือเปรียบเทียบเปรียบเสมือนกับคอกีตาร์นะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็คือส่วน nut นะครับ ส่วนบนสุดนะฮะที่ติดกับคอนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ตำแหน่งนี้แนวนอนนี้ทั้งหมดเรียกว่า fret นะครับ ตรงนี้เรียกว่า fret นะจริงๆแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราพูดถึงคำว่า fret ที่1นะครับ เวลาเราเล่นเราก็ต้องกดในช่องนะครับ กดในช่อง ส่วนแนวตั้งอันนี้ก็คือจำลองสายกีตาร์ทั้งหมดนะครับ กีตาร์ทั้งหมดเริ่มจากสายที่ 1 ด้านล่างสุดนะครับ จะมาอยู่ทางขวาของเรานะครับ สายที่ 2 สายที่ 3 สายที่ 4 สาย 5 สายที่ 6 นะครับ ทีนี้เขาก็จะเปรียบเทียบโน้ตนะครับตำแหน่งอันนี้หมายถึงว่า วงกลมเปล่าๆนี่หมายถึงว่าเล่นสายเปล่านะครับ แล้วก็นะครับอันนี้ นะครับ อยู่ในตำแหน่งสายที่ 1 ช่องที่ 1 หรือเฟสที่ 1 แล้วก็ตัวเลข 1 นี่หมายถึงว่านิ้วที่ 1 นะครับ นิ้วสัญลักษณ์นิ้วก็คือนิ้ว 1 ก็คือนิ้วชี้ นิ้ว 2 ก็คือนิ้ว กลาง นิ้ว 3 ก็คือนิ้วนาง แล้วก็นิ้ว 4 ก็คือนิ้วก้อยนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับหมายถึงนิ้ว3นะครับ สายที่ 1 เฟสที่เท่าไหร่ฮะ1 2 เฟสที่3นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับตัวโน้ตสัญลักษณ์โน้ตที่อยู่บน บรรทัด 5 เส้นนะครับ โอเคมาดูสายที่1ฮะ สายที่ 1 มันเริ่มต้นด้วย Open String โน้ตเป็นโน้ตตัว E ครับ นะครับตำแหน่งของหัวโน้ตอยู่ในช่องที่ 4 ของบรรทัด 5 เส้นนะครับ โน้ตตัวต่อไปสูงกว่า E เป็น F ครับนะครับ อยู่ช่องที่ 1 หรือเฟสที่1นะครับ ใช้นิ้ว 1 กดนะครับ แล้วก็อยู่สายที่1เนี่ยนะฮะ หัวโน้ตจะอยู่บนเส้นที่ 5 ของบรรทัด 5 เส้นครับ ต่อไปโน้ตตัว G ครับ โน้ตตัว G จะอยู่ช่องที่ 3 ครับ สายที่ 1 ช่องที่ 3 นะครับ ตำแหน่งของหัวโน้ตอยู่ที่เหนือเส้นที่ 5 ของบรรทัด 5 เส้นครับ อันนี้คือสายที่ 1 นะครับ E F G ฮะ ต่อไปสายที่ 2 ครับ สายที่ 2 ก็จะมีโน้ตด้วยกันอยู่ 3 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าโน้ตตัว Open String หรือสายเปล่านะครับ จะเป็นโน้ตตัว B ฮะตำแหน่งของหัวโน้ตจะอยู่เส้นที่ 3 ของบรรทัด5เส้นครับ โน้ตตัวถัดไปคือโน้ตตัว C ครับผมอยู่ในช่องที่1นะครับใช้นิ้ว 1 เล่นนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของหัวโน้ตอยู่ที่ ช่องที่ 3 ของบรรทัด5เส้นนะครับ ต่อไปครับโน้ตตัวที่ 3 ของสายที่ 2 นี้ก็คือโน้ตตัว D ครับผมอยู่ในช่องที่ 3 ครับ นะครับแล้วก็ใช้นิ้ว 3 เล่นนะครับตำแหน่งของหัวโน้ตอยู่ที่เส้นที่ 4 ของบรรทัด5เส้นอยู่บนเส้นนะครับ อันนี้คือโน้ตบนสายที่ 2 มี B มี C แล้วก็มี D ครับ ต่อไปสายที่ 3 ครับ ทีนี้โน้ตสายที่ 3 มันจะมีอยู่แค่ 2 ตัวนะครับบน position สายเปล่าหรือ position open string นะครับสายเปล่านะครับคือโน้ตตัว G ตำแหน่งของหัวโน้ตนะครับอยู่ที่บนเส้นที่ 2 ของบรรทัด5เส้นนะครับต่อไปโน้ตตัวที่ 2 คือโน้ตตัว A ครับนะครับอยู่ในช่องที่ 2 ของ ช่องที่2นะครับหรือเฟสที่ 2 นั่นเองใช้นิ้ว 2 เล่นครับแล้วก็หัวโน้ตจะอยู่ในช่องที่ 2 ของบรรทัด5เส้น อันนี้คือโน้ตบนสาย 3 G กับ A ครับ ต่อไปครับสายที่ 4 ครับ สายที่ 4 จะมีโน้ตด้วยกันอยู่ 3 ตัวคือ D E F นะครับ Open String นะครับก็เป็นโน้ตตัว D นะครับอยู่หัวโน้ตอยู่ที่ ใต้เส้นที่ 1 ของบรรทัด5เส้นนะครับแล้วก็โน้ตตัว E ครับ อยู่ในช่องที่ 2 หรือเฟสที่2นะครับ ตำแหน่งของหัวโน้ตอยู่ที่เส้นที่ 1 บนเส้นที่ 1 ของบรรทัด5เส้นนะครับ โน้ตตัวสุดท้ายของสาย 4 คือโน้ตตัว F ครับอยู่ในช่องที่ 3 ครับใช้นิ้ว 3 เล่นนะครับแล้วก็หัวโน้ตอยู่ที่ช่องที่ 1 ของบรรทัด5เส้นนะครับ4สายแล้วต่อไปสายที่ 5 ครับ สายที่ 5 สายเปล่าก็คือโน้ตตัว A ครับผมนะตำแหน่งของหัวโน้ตนะครับจะต้องอาศัยเส้นน้อยแล้วนะครับอยู่เส้นน้อยเส้นที่ 2 บนเส้นน้อยเส้นที่ 2 คือโน้ตตัว A A B B อยู่ในช่องที่ 2 หรือเฟสที่2นะครับใช้นิ้ว 2 เล่นนะฮะอยู่ใต้เส้นน้อยเส้นที่ 1 ครับแล้วก็โน้ตตัวสุดท้ายของสาย 5 คือโน้ตตัว C ฮะอยู่ ช่องที่ 3 ของ ช่องที่ 3 บนสายที่ 5 นะครับอันนี้ เป็น middle C ฮะช่องที่ 3 หรือเฟสที่ 3 ใช้นิ้ว 3 เล่นนะครับ หัวโน้ตอยู่บนเส้นน้อยเส้นที่ 1 นะครับหรือเรียกว่า middle C นั่นเองนะครับ ต่อไปครับสุดท้ายครับสายที่ 6 ครับ มีโน้ต E F G ครับสายเปล่าเป็นตัว E นะครับตำแหน่งของหัวโน้ตอยู่ใต้เส้นน้อยเส้นที่ 3 ครับ โน้ตตัวที่ 2 คือโน้ตตัว F ครับ ใช้นิ้ว 1 กดช่องที่ 1 หรือเฟสที่ 1 ครับหัวโน้ตอยู่บนเส้นน้อยเส้นที่ 3 และตัวสุดท้ายบนสาย 6 ก็คือโน้ตตัว G ฮะจะสังเกตว่า สาย 6 กับสาย 1 เนี่ยโน้ตมันจะเหมือนกันมีตำแหน่งที่เหมือนกันเพียงแต่ว่าอยู่คนละ octave แล้วก็ อยู่คนละสายสาย 1 กับสาย 6 นะครับ E F G นะครับตำแหน่งของหัวโน้ตตัว G อยู่ใต้เส้นน้อยเส้นที่ 2 ของบรรทัด5เส้นนะครับ ต่อไปเรามาเทียบโน้ตนะครับบนตาราง fingerboard กับบนคีย์บอร์ด บน ลิ่ม คีย์บอร์ดนะฮะ โน้ตสายเปล่าต่างๆนะครับมันก็จะมีสายเปล่าสายที่ 6 ก็ตรงกับโน้ตตัว E นี่นะฮะสายเปล่าสายที่ 5 ตรงกับโน้ตตัว A สายเปล่าตัวที่4สายที่ 4 ก็ตรงกับโน้ตตัว D สาย 3 G ตรงกับG บนอันนี้ฮะสาย2นะครับ B สาย 1 คือ E นะครับแล้วเราก็ไล่ลำดับตัวโน้ตนะครับทีนี้แต่ละสายเนี่ยมันจะมีโน้ตลิ่มที่มันว่างๆอยู่นะฮะอันนี้คือการบ้านเดี๋ยวครูจะสั่งให้นักเรียนทำนะครับ E นะครับไล่ลำดับตัวโน้ตนะครับ E F G A B C ที่มันไม่ได้เขียนชื่อโน้ตนี่คือโน้ตที่มันหายไปนักเรียนต้องไปใส่อยู่ในนี้นะครับสาย6นะครับมันก็จะเรียงโน้ตจาก E F G นะครับเราจะเอา F ไว้ตรงไหนเอา G ไว้ตรงไหน เดี๋ยวเป็นการบ้านให้นักเรียนต้องทำนะครับ A B C B กับ C มันหายไปเราเอามาใส่ตรงไหนนะครับ D E หายไปเรามาใส่ตรงไหน G กับ A ใส่ตรงไหนนะครับ B C D ตรงนี้ที่มันหายไปเราใส่ตรงไหนแล้วก็โน้ตสุดท้ายโน้ตสายที่ 1 เราต้องใส่โน้ตอะไรเพิ่มเข้าไปนะครับให้นักเรียนทำเป็นการบ้านครับแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับมันจะมีวิธีคิดอยู่นะครับเรื่องของลิ่มขาวลิ่มดำนะครับก็ลองดูนะครับ ครูจะใส่งานชิ้นนี้ไว้บน Google Classroom นะครับแล้วก็สร้างหัวข้องานไว้นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนเอาโน้ต ต่างๆมาใส่ในช่องนี้นะครับโดยการเขียนวงกลมตำแหน่งของตัวโน้ตนะครับแล้วก็ให้เขียนข้างล่างนี้ว่าสายที่ 1 มีโน้ตตัวอะไรบ้างสายที่ 2 มีโน้ตตัวอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่สาย 6 ก่อนก็ได้ครับง่ายๆสาย 6 โน้ตตัวอะไรบ้างอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับให้เขียนลงในกระดาษหรือใครมีเทคนิคในการทำ บนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำแล้วก็ แคปหน้าจอส่งครูได้ใน Google Classroom นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ